สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาริตาจ้า มือปืนสองคน นาริตาสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีกาแฟ มื้อนี้กะคือเก่าค่ะอยู่ในเฮือนบ่ได้ออกไปใส่มันฮ้อนเนาะค่ะ วันนี้มาดูน้องนาริตาจะปั่นรถค่ะ วันนี้หนูสวยไหมคะ หนูมัดผมสามจุกค่ะส่วนสีมัดได้วานสีขากันกินก็หลาน
ห้องสวมห้องสวมเฮียน
<laughs> ห้องถ่วมเฮือนอยู่ส่วนสีอันมัดได้ห้องกี้กี้ถ่วมเฮือน ไป อ้ายกะซุกน้องคือเก่าทุกมื้อ เบิ่งผ่านาริตะ สิได้ซักผ้านาริตะแล้วสองตะกร้าสามตะกร้าแล้ว
นั่น
มื้ออื่นแม่เพิ่นก็มาโอ้มื้อแลง
อันนั้นเอียงก็ผู้ซักผ้าก็บ่มีผู้ล้างถ้วยก็บ่มีติ
ผู้ซักผ้าก็ติดโควิดผู้ล้างถ้วยอันผัวก็ติดโควิด
เอาพ่อใหญ่อึ่งโอ้พ่อใหญ่อ้วน
ไม่อ้วนก็ติดบ่
ผัวผู้ใดติดสันเดียวโอ้ผัวไอ้จ้อย
ไอ้ลุงนั่นเด้ผัวซาจอย ผัวซาจอยซ่าแนวติดโควิด
โอ้ไอ้จ้อยซะแนว
ป้าแจ๋วก็เลยบ่มีไผล้างถ้วย
อยากลงบ่นั่น เอาเปิดเพลงเปิดเพลงเบิ่งบ่ฮือ
อ้าวอยากเปิดเพลง โอ้
ฮือฮือสินขึ้นอันลักกันกดเพลงนะสิน
ย เอาเสียงให้นอนในโลกมันควันลงบ่ เออ
เอ๊ะดีครับ มันฮือฮือกระโปรงขึ้นได้ยัง
ชื่อให้ยังลูก
กระโปรงมันโปรงมังคุดนั่น
เออ
อย่าฮือขึ้นสูงหลาย
กระโปรง มันหวยบ่ลูก
เอาผ่านไว้สันบ่
คือสิคนหวยคือเนี่ย
เอาออก มาเจล
อู้ เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า เบิ่งเบิ่งอะไรก็ได้หือกระโปรงยามนั้น
เบิ่งมันฮือกระโปรงขึ้นเอาผ่านอันนี้ไว้ เอาเสียงลงจังหน่อยลูกมันเสียงดังโพด โอ้ยบ่หูจักหน่อยหูจักนิดบ่เนาะลูกเอ้ย
เบิ่งเบิ่งคนหวย ใหญ่เป็นสาวแล้ว ใครอยากผมมองไม่เกี่ยวอยู่ด้วยเนี่ย ใส่ไอโตะเอาเฟิร์ด
มื้อนี้บ่แดด
วันนี้ว่าเดี๋ยวนะคะ
มื้อนี้เป็นสีครึ้มๆเออ
ฝนสิตกบ่เหรอ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ขอเพลงหน่อยค่ะดีเจ ดีเจนาริตาขอเพลงหน่อยค่ะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ
เบิ่งหน้า
ขาอยากปั้นนี่ขาเอาขายันยันนั่นอยู่
โต
โตคือบ่อยู่
ทำไมโตโตโตน้องน้องโตโตโต
โตน้องสิลง
โตน้องน้องโต
สิลงบ่
บัว สองห้าบ่เห็นเดี๋ยว
อยากให้อ้ายมาอันอยู่
เออ
เอาไว้เสียไปใส่ เอาอยู่น้องนะน้องว่า
หนู
เอออยู่
หนูนะจ๊ะหนูนะตาอ้ายหนูนะตา <laughs> ตัวรีตูน
โอ้น้องเดี๋ยวบ่เห็นหน้า จ้าจ้าน้องแหน่ โตตัว
อ้ายเฮ็ดหยังหนอวะ ไอ้โตเฮ็ดหยังไอ้โต
บ่มีเอามา เพิ่นสิอันนี้รหัสโทรศัพท์อ้าย
โอ้
ของอ้ายเอาไว้นี่ล่ะอย่ามาเล่นของกันของเจ้าของก็มีของไผของมันเนาะ
สิปลดล็อกบ่
เออ เนาะ
อือ
เนาะ เอาขึ้นที่นอนน่ะของไผของมันเนาะ
โอเค โอเค เค
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดมือม่วนๆจังซี่
หนู โอเค
เออจะสิกระโปรงขึ้นนะ
ว่าคนสิกระโปรงขึ้นเฮ้อกระโปรงขึ้นสิห้ามองกดบาดนี่ โอ้ยสุดแล้ว
หูคือผ่านไป
เออ เปลี่ยนสุดไหมวะลูกเปลี่ยนสุดไหมวะ เปลี่ยนสุดไหมวะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันหือผ่านข้าวไว้ได้ยังไง
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งสุดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นพูดหัวกระโปรง
ห่วย
เอากดเพลงเปิดเพลงที่ไหน
เอาเต้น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 
มันหัวกระโปรง
มันจบแล้วค่ะจบแล้ว
เปิดเพลงใหม่ค่ะ
จบแล้ว เปิดไหม มันจบกับเปิดไหม เปิดไหมที่หลังจะเฮ็ดจังซั่นลูกอย่าเฮ็ดจังซั่น
ว่าหายใจหืดหืดทางนาริตะ
อยากลงแล้ว
เอาลงเอาลงผ่านโต๊ะ ก็ต้องเปิดออกโต๊ะมันสิตก อุ้มลงหลวด ไป เออ ลง โต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงอหย่างหรอก
เอาเปิดเลยก็ได้เปิดเลย เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงเต้น
เปิดเพลงเต้น
เปิดประตูให้น้องนะ เอาขึ้นเอง
พวนนี่ว่าสั่น
เบิ่งดูน้องขึ้นจั่งใด เออเบิ่ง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  ขึ้นได้บ่ขึ้นเองได้บ่ จับน้องแน่นั่นผ้ากระโปรงบ่
ว่าไงกระโปรงให้ไหมอะไร
ขึ้นที่ละก้าวขาขึ้น ก้าวขาขึ้น
ขาบ่ถึง
สอนน้องแน่น่ะน้องขึ้นบ่ได้นั่นก้าวขาขึ้น หันหน้าไปทางใด
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
ขึ้นก่อนเอาขานี่ขึ้นก่อน
หันหน้ามาหาป่าผีเร็ว
เออ ว่าเพิ่นค่ากระโปรงต้องผู้เที่ยขึ้นได้อยู่เด้
เบิ่งเอา
ไอ้เฮ็ด กระโปรงให้
เพื่อน
ไอ้จอนกระโปรงให้หนู
หันหน้ามาทางนี้มันก็ขึ้นบ่ได้แล้วโตเอาน้องขึ้นเนี่ย เพิ่นบ่เห็นขาเพิ่นเพิ่น บ่ถือขา
นั่งรถ
เอา
เอา เอาเอา
นั่งโหลดไอ้มา
เลย
คืออยู่ทางนี้บัดนี้ น้องสิเปลี่ยนทางได้บัด
ล็อกตัวล็อกตัวล็อกล็อกล็อก
ลงมา
เอา
อยากจะน้ำกระโปรง เกือบลงมาได้ ขึ้นให้มันถือทางที่ลา อย่าอยู่อย่าอยู่จับไว้อย่าให้รถแล่น เอาขาหนึ่งขึ้นเอาขาทั้งพี่ขึ้น หันใจขึ้นหันขึ้นหันอยู่ เพิ่นบ่เห็นขาเพิ่น
อืม
เอาปิด
ปิดไว้บ้านเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเอาออก
เออปิดเออ
เดี๋ยวให้อ้ายเปิด
ปิด โอ้ยซ้ำนี่แหละค่ะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะค่ะเอาลงโต๊ะ จะขึ้นอีกด้วยบานเนี่ย เอา
เป็นหยังล่ะ
หะขา
โอ้บ่เป็นหยัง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  กอดเอาน้องแน่
ก่อนเอาตัวก่อนนะก่อนน้องเนี่ย เอาไว้ซ้ำนี่แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคนอยากนอนแล้วนี่อยากนอนบ๊ายบายตื่นแต่เช้าแล้ว